เน็ตต่างสนใจใคร่รู้ว่าใช่ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดีจริงหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าท่านถูกจำกัดบริเวณ อยู่ในบ้านที่จังหวัดราชบุรี จนล่าสุดปรากฏภาพของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ที่ร้านติ่มซำในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในวัยก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบ ท่านผู้หญิงยังคงมีเค้าโครงของความงดงาม อย่างไม่เปลี่ยนไปเลย เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ภาพดังกล่าวถูกปรากฏขึ้นในโซเชียล โดยท่านเดินทางไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากับคนสนิท ผู้หญิงและผู้ชาย สำหรับผู้หญิงเชื่อว่าน่าจะเป็นคนสนิท ส่วนผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำ ในหลายสื่อให้ข้อมูลตรงกันว่าคือตำรวจติดตาม แต่แท้ที่จริงแล้วคือน้องชายของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ที่ชื่อคุณกอล์ฟหรือณัฐพลอัครพงษ์ปรีชา ภายหลังได้ถูกถอดการใช้นามสกุลพระราชทานนี้ แล้วเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเดิมคือเกิดอำแพง โดยขณะนี้นะคะคุณกอล์ฟมีชีวิตที่เรียบง่าย โดยการทำธุรกิจเกี่ยวกับการปลูกพืชแคคตัส และการเลี้ยงเต่ายักษ์ อยู่ในเขตเทศบาลจังหวัดราชบุรี เช่นเดียวกันกับท่านผู้หญิงศรีรัตน์ที่พำนักอยู่ที่จังหวัดราชบุรีเช่นกันค่ะ โดยนัยยะที่คุณกอล์ฟได้โพสต์ในเพจของเขาเอง กับหนึ่งประโยคที่มีความหมายมากมาย ก็คือเมื่อตัวเราเล็กลง
ช่องวังหลวง
ความสุขก็ใหญ่ขึ้น เช่นนั้นแล้ว การมียศถาบรรดาศักดิ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอำนาจที่ใครก็ไม่อาจทัดทาน จึงอาจจะไม่ได้นำมาซึ่งความสุขเสมอไป นัยยะการปรากฏตัวของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี รวมไปถึงคนสนิทและน้องชายของท่าน เป็นการสื่อความหมายว่าท่านได้มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ เยี่ยงสามัญชนธรรมดา ได้รับการยกเลิกการจำกัดบริเวณ อย่างที่เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ ซึ่งตามที่เคยปรากฏเป็นข่าว ที่ท่านตัดสินใจละทางโลกเข้าสู่ทางธรรมด้วยการบวชชี ในตอนนั้นท่านซูบผอมลงไปมาก และท่านร้องไห้ด้วยความอัดอั้นตันใจ โดยปรากฏข่าวว่าท่านใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก จนผู้ที่ชื่นชมในตัวท่านก็พากันเป็นห่วง และสงสารจับใจ ภาพที่ได้เห็นในวันนี้ท่านมีชีวิตที่ผ่อนคลาย ในวัยก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบ ท่านผู้หญิงยังคงมีน้ำมีนวล ความงดงามยังไม่จางไป ชาวเน็ตต่างพากันคอมเมนต์เกี่ยวกับภาพการปรากฏตัวของท่านผู้หญิงศรีรัตน์และน้องชายมากมาย อาทิ ไม่ต้องเถียงกัน ขอยืนยันว่าใช่ท่านจริงๆค่ะ มาทานติ่มซำที่ร้านโชคดีสาขาศรีนคร นะเราทำงานอยู่ที่ร้านนี้ค่ะ ซึ่งช่องวังหลวงนะคะก็ได้พิสูจน์แล้วว่าใช่จริงๆ โดยหมวก นาฬิกา และแว่นตากันแดดของชายเสื้อดำนั้น เป็นลักษณะเดียวกันกับน้องชายท่านผู้หญิงศรีรัตน์ค่ะ ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดีนะคะ ได้ทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์ เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องราวของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี เป็นเรื่องราวที่ประชาชนชาวไทยสนใจ เรื่องราวของอดีตพระวรชายาที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นกับครอบครัวของท่าน จากนั้นท่านก็ทูลลาเพื่อขอลาออกจากฐานันดรศักดิ์
ช่องว่างหลว
โดยในตอนนั้นได้มีการชี้แจงจากกระทรวงการคลัง ประเด็นข้อเท็จจริงเงิน สองร้อย ล้านบาท ที่รัชกาลที่สิบ ซึ่งในขณะนั้นคือพระบรมโอรสาธิราช ทูลขอจากรัชกาลที่เก้า ในการพระราชทานให้ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์เพื่อใช้ดำรงชีวิต ซึ่งจากนี้ไปนะคะจะขอกล่าวถึงพระองค์ต่างๆ ในยศณขณะนั้นค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัศมิ์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เป็นลายลักษณ์อักษรว่าขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งราชวงศ์ ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว พระราชทานพระบรมราชานุญาตตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับทะเบียนฐานันดร ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ตามที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้า จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้เดินทางกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่าย ที่อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี โดยเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ กระทรวงการคลังก็ได้แจกจ่ายเอกสารข่าว เรื่องการชี้แจงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ กรณีการพระราชทานเงินให้ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ข้อความว่า ตามที่มีข่าวว่าท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ได้รับเงินพระราชทานจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้น นายสมหมายภาษี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ชี้แจงว่า
ช่องว่างหลวง
สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ดำเนินการตามที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร มีพระราชประสงค์ ขอรับเงินพระราชทาน จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพื่อพระราชทานให้ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี ใช้ในการดำรงชีพและดูแลครอบครัวต่อไปแล้ว อันหนึ่งขอให้สื่อมวลชนทั้งหลาย โปรดงดการนำเอกสารใดๆซึ่งไม่เหมาะสมที่จะเผยแพร่ลงในสื่อทุกชนิดด้วย ซึ่งในช่วงนั้นนะคะ นายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ปฏิเสธในประเด็นเงิน สองร้อย ล้านเช่นกันค่ะ
เขาบอกว่าไงเขาพูดว่าไงกระทรวงเขากระทรวงการคลังเขาชี้แจงว่าไงเมื่อวานเลย เออชี้แจงมาแล้วก็จบ
ในพระบรมพระราชทาน
เออแล้วไง
ใช้เงินจากสำนักทรัพย์สินของพระมหา
แล้วแล้วไงมีพระราชอำนาจมีใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมไปดูกฎหมายสิถ้าใช้ได้ก็จบแล้วบอกว่าเรื่องนี้ไม่ควรจะพูดต่อไปก็จะถามอยู่นั่นแหละอิสลาเนี่ยทั้งปีอ่ะ แล้ว
ก็มองเรื่องเรื่องของว่าอาจจะไม่เกิดความเชื่อมโยงว่ากษัตริย์เกี่ยวข้องกับสำนักเป็นสิ่งของพระมหากษัตริย์เพราะว่าที่ผ่านมาสำนักทรัพย์สินพยายามการ
รู้ไหมว่าเขามีกี่ส่วนนะครับทรัพย์สินมีเงินกี่ส่วนเงินพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก็มี นะอย่าไปจุ้งมากนักเลยเธอนะ
โดยเหตุการณ์ในตอนนั้นเองนะคะ ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์สุวดี เก็บตัวปฏิบัติธรรมอยู่ในบ้าน ที่อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีอย่างเงียบสงบ พื้นที่ที่เคยเป็นที่พักของผู้ติดตาม และคนดูแลบ้านถูกปิดเงียบ ไม่มีผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับบ้านสุวดีเดินทางเข้าออก นอกจากพระสงฆ์จากวัดประดู่ อำเภอวัดเพลง จำนวนเก้ารูป ที่นั่งโดยสารรถตู้เข้าไปรับบิณฑบาตภายในบ้านเท่านั้น ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ได้ทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเช้าเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกับนายอภิรุธและนางวันธนีสุวดี บิดามารดา บริเวณลานสนามหญ้าหน้าบ้าน โดยมีชาวบ้านที่สนิทและคนใกล้ชิดครอบครัวสุวดี เดินทางมาร่วมทำบุญด้วย อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านในพื้นที่ต่างให้ข้อมูลว่า หลังจากที่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เดินทางกลับบ้านก็ยังไม่เคยเห็นออกมาจากบ้านเลย ในขณะที่พระครูพิสารจริยาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดประดู่ อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี เปิดเผยว่า ครอบครัวท่านผู้หญิงศรีรัตน์มานิมนต์พระจากวัดประดู่ จำนวนเก้ารูป ไปรับบิณฑบาตตอนเช้าภายในบ้านเป็นประจำทุกวัน เหมือนทุกครั้งที่ท่านกลับมาเยี่ยมบ้าน ไม่ได้ขอคำชี้แนะในการปฏิบัติธรรมอะไรเพิ่มเติม เพราะปกติท่านผู้หญิงศรีรัตน์เป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ดี ถือพรหมวิหารสี่มาโดยตลอด ท่านไม่เคยลืมชาติกำเนิด ไม่เคยลืมท้องถิ่นบ้านเกิด ทุกครั้งที่ท่านมีโอกาสกลับบ้านที่อำเภอวัดเพลง ท่านจะมาทำนุบำรุงท้องถิ่นให้เจริญอยู่เสมอ ที่ท่านผูกพันกับวัดประดู่ เพราะที่นี่อยู่ในบ้านเกิดของท่าน กระดูกคุณย่าของท่านผู้หญิงก็ฝังอยู่ที่วัดนี้ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ประชาชนก็ไม่ได้ข่าวของท่านผู้หญิงศรีรัตน์อีกเลยจนกระทั่งท่านปรากฏตัวกับน้องชายของท่านที่อำเภอหาดใหญ่ เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พร้อมๆกับปมประเด็น สองร้อย ล้าน ที่ไม่มีใครกล้าขุดคุ้ย